สวัสดีครับผมอยู่เคคุงว่าจะเล่น Minecraft Lucky Block คลาส
คาสมามึงสิเครสอะไรสักอย่างนี่แหละหรือที่แปลว่า
คลาซี่
Lucky Block Random มาเองครับทุกคนซึ่ง Lucky Block นี่เนี่ยบอกเลยว่าของแบบเอาเป็นว่าแบบเยอะมากๆ
มันมีทุกอันอะ
เพราะว่าไอหนึ่ง Lucky Block ของนี้เนี่ยมันเอาของ item ของ Lucky Block ทั้งหมด 43 อันมารวมกันในกล่องเดียวแล้วทุกคนก็คือว่าถ้าเราเปิด 1 กล่องเนี่ยเรามีโอกาสได้ของจาก Lucky Block 43 อันทั้งหมดเลยซึ่งบอกเลยว่ามันเยอะมากๆแต่ว่าคือบอยดู skin มึงกับกูเห็นไหมมึงแบบปิดปากแล้วกูก็อ้าปากเห็นปะ
อ้าปากไม่เขาต้องอ้าปากวงกลมไม่ใช่ป้าแบบนี้
อ้าวไอ้นี่เด็กก็มันว่าไม่เป็นแล้ววันนี้เรามาสู้ตัวอะไร
PopCat เย่
ใช่แล้วก็คือว่า PopCat เนี่ยมันกำลังเป็นกระแสนะครับตอนนี้ก็คือไอ้ที่ผมไอโฟนและชุมชนนี่แหละก็คือหน้าแมวที่มันกดปุ๊บแล้วมันจะอ้าปากปั๊บนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันแบบมันแข่งทั่วโลกใช่ไหมบอยแข่งนับแบบใครกดได้เยอะที่สุดซึ่งตอนนี้เนี่ยข้อมูลล่าสุดของตอนนี้นะของวันที่17เวลา 4:50 ก็คือไต้หวันนำขึ้นไปที่1แล้วนะครับทุกคนนั่นแหละส่วนไทยเราก็อยู่อันดับ2ซึ่งเกม PopCat เนี่ยเขาทำมาตั้งแต่เดือนเมษายนทุกคนก็คือเดือน4จนตอนนี้เนี่ยเดือน8แล้วซึ่งหมายความว่าฝรั่งเนี่ยเขาเล่นกันมา4เดือนแล้วแต่ว่าคนไทยเนี่ยเพิ่งมาเล่นกันเมื่อวันที่ 14-15 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะเพิ่งมาฮิตแต่คือคนไทยมึงเล่นกันวันเดียวมึงคลิกนำอันดับ1ไปพุ่งที่1ได้เลยนำไต้หวันที่อยู่อันดับ2เอ้ยอันดับ1อยู่ได้เลยนั่นแหละครับข้อมูลของ PopCat ก็ประมาณนี้นะเผื่อใครไม่รู้นะครับมาแลกกล่องไหนเปิดแต่บอกก่อนนะว่าคือที่ skin บอยแบบนี้เพราะว่าเราต้องจำเป็นต้องลง mod อย่างหนึ่งนะทุกคนก็คือถ้าเราไม่ลง mod เนี่ยคือ Lucky Block มันจะไม่สุ่มของมาให้เราก็เลยต้องแบบลง mod นี้แล้วแบบ skin บอยมันก็เลยแบบเปลี่ยนไปนะทุกคนก็คือแบบ
ลองกด Tab ลองกด Tab ดูผมไม่ได้เปลี่ยน
งงเหมือนกัน
skin นะลองกด Tab ดู
นั่นแหละเห็นไหมแถบมันขึ้นตัวเมแต่แบบมันเป็น skin เนี่ยก็งงเหมือนกันมางั้นเรามาแลกก่อนเปิดเลยโอเควางเลยมาวางแล้ว1 2 3ตื่นเต้นแล้วหูเริ่มมาได้ Foot of Flame หู
ลองซัก อะไรวะ เนี่ย
รองเท้าไฟว้ายเอ้าแล้วติดไฟเอ้าทำไมกูติดไฟอ่ะ
ต้องใส่บูฟเฟ่รองเท้าไฟอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะ
กูถามแปลกโอ้
แล้วอ๋อคือมันเดินแล้วมันมีไฟนี่หว่าอ๋อกูตกใจหมดเลย <laughs> มันไล่ตีบอลแล้วมันก็หนีบอลแล้วมันก็ยืนนิ่งแล้วมันก็โดนบอลตีตายมันโง่บอกว่า ว้ายโอ้ผิดโอ้
แต่ monster
แกมึงก็ monster เดียวไม่พอเหรออุ้ยดาวพิฆาตย่าเป็นไงเจ็บไหมล่ะฮะอะไร
เยี่ยมเลย นี่กูด้วย ไม่อะไรไม่มีอะไรนี่หว่า
ก็โยนไปแล้วไม่ใช่เหรอเอาโยนแล้วนี่โอ้โหว้าย
นั่นเนี่ย
โดนแก๊สฆ่าตายอย่างไก่ทุกคนดูดิแก๊สมันยิงฆ่าตายป้ามกูไม่ตายเพราะกูเก่ง
เหลือครึ่งหัวใจเมื่อกี้หมดอะไรวะ
ว้ายระเบิด เอื้อวอดาวปากันมึงไงเอื้อกูแตกก็ดาวที่มันปากันเล่นๆไงไอ้ดาวอ่ะดาวอ่ะ
เอ้าชิต ดาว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 
อันนี้ธนูเดลต้ายิงไม่เอายิงออก
ธนู ของกูธนูกู
ของกู
ไปดูในคลิปอะไรของกู
กูเปิดได้ <laughs> มึงอย่ามา
ไปดูของกู
กูเปิดได้ไอ้บอยกูเห็นอยู่มึงอย่ามา
กูเปิดได้มึงลองไปเช็คเลยตี
ของกู
มึงไปดูของมึงมันเป็นดอกไม้
ของกูไม่ใช่ดอกไม้ไม่เอากูจะเอาของกู
มึงไปเก็บ
ไม่เอา
โอ้โห
ธนูมันกากมึงไม่ต้องเอาหรอกแค่นั้นแหละกูเอาเอง
แต่เขายิงมึง8 หลอดอะเอาไหมกู กากเอาไหมกูนั่นแหละ
ของมันจริงเหรอวะนี่ผมไม่ได้แกล้งนะผมไม่รู้ว่าของใครแต่กูว่าของกูเปิดเห็นอยู่เมื่อกี้
มึงมันแกล้งมึนเว้ยจริงๆมึงรู้เว้ยแล้วเนี่ยมึงกำลังแกล้งมึนอัยู่
ว้าย อ นนี้กูไม่รู้จริงๆกูพูดจริงๆ
ไม่ต้องมาพูด
เขาบอกว่าไม่รู้ไอ้นี่เอาไปกิน
ไม่ต้องพูด
ตายไปกัดมันเลยด้าจังไอ้ด้าเพนอ้าย ไม่ได้ช่วยด้วยอ้าวด้าเพนอ้าวอ๋อ
ทำไมกูตีไม่โดด
กู game mode หนึ่งอยู่
ทำไมตีไม่ได้วะ โอ้ยนี่กองอันนี้กอง
กู game mode หนึ่งไอ้กูกีตั้งนานโอเค
โกงมึง โกง
lucky potion มาเอาหมาไม่ตายเหรอหมา แล้วมันเอ้ยอันนี้อะไรอะยา potion อ้าว
โอ้ชิ
ยากูหายไอ้บอย
เรียกร้องอะไรได้อะขนาดธนูกูมึงเอาเลย
ระเบิดมึงทำยากูหายอะ
ขนาดธนูกูมึงเอาไปเลยมึงเรียกร้องอะไรอ่ะ
เอากูไม่รู้ว่าของมึงเรา <laughs> มาต่อไปโอ้โหเกลือ อันนี้ไม่ได้เป็นกางเกงเดียวมียังมะ โอเคได้อยู่ไม่รู้มันคือกางเกงจาก Lucky Block อะไรทุกคนอิลูมินาติกเหรออ๋อจากของอีโอ้ยอิลูมินาติกเหรอยังไม่ได้ดาบเลยอ่ะ
อิลูมินาติคืออะไรรู้จักอิลูมินาติคืออะไรรู้จักแต่อิลูมินาติ
ใช่เหรอฮะ อันนี้ได้เป็นดาบดาวโอเคถือแล้วก็มี buff ได้อยู่
แต่พอไปแก้ปุ๊บแม่งไม่มีของเลยทุกคนมันไม่มีอะไรเลย
ยัง <laughs> ปึ๊บ แหนไม่มีของมากเลยมีของเพียบไปเนี่ยหา Nether Star เจอนี่ไงกูเจอแล้ว เอา
กูกดเกิดไม่ได้
ไม่รู้ Nether Star อยู่ไหนก็นี่ไง อ่ะ
ไม่รู้งั้นมึงก็เปิดคนเดียวแล้วกันนะกูทำอะไรไม่ได้เลย
เอา เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคถ้าหมดเวลาแล้วน่าจะกดเกิดได้มั้งปึ๊บเจอแล้วได้อะไรหมดเวลาในของกูอ่ะเอากูหาเจอแต่มึงไม่ให้ของเลยนะ
ไม่เกี่ยวอ่ะกูค้างก่อนที่อะไรขึ้นดิกลัวเกมละ
มาทุกคนตอนนี้พี่บอยก็เกิดได้แล้วเนาะก็เมื่อกี้ผมไปย้อนดูคลิปมาคือระวาง
แย่
lucky block พร้อมกันแต่ว่าคือกล่องของผมมันลดนะครับก็คือของผมมันแหละ
ของกูกันรถ
แปลว่าช่างมาแล้วกันก็จะหนูโง่ๆเดี๋ยวอย่ามาเถียงกันเลยเปิดต่อเถอะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาแล้วทำไมเอาเปิดกูก็ว่าอยู่เปิดได้มันว่างเปล่าโอ้โหมันค้างนี่เองถามว่ามันมีของดีไหมคือมันสุ่มไปเรื่อยบอยมันเอาทุก lucky block มันสุ่มมึงอย่าลืมดิโอ้ยไอ้นี่นี่ กูโอ้โหก็คือ lucky block บางอันคือที่มันเขาใส่มาให้ก็คือมันกาทุกคนมันไม่ได้โหดอะดูดิโอ้โห
กูว่าแม่งกากเยอะกว่าเทพแน่เลยแม่งกูไม่ได้ของที่เทพเลย
อันนี้มันเป็นเหล็กนี่หว่ามันไม่ได้เป็นอ๋อมันเป็นที่เพจอ๋อมัน drop แล้วมันไม่ได้อะไร เฮ้ยอันนี้ธนู sharpness V โอ้ยมันอะไรจะได้ดาบมันโหดเนี่ยไอ hammer ที่มึงใช้ตีกู damage เท่าไหร่
23
23ของกู90เอ้ยของกู70
แม่งโคตรกากเลย
อ่ะกูได้เพชรมาแล้วนะกูเสกเพชรก่อนเอ้ยกูเสก pickaxe เพชรก่อนไม่จะเสกเพชรมาต่อไปมันจะมีดาบบนหัวไหมเนี่ย random potion โอเคโทร
โอ้ชิต
น่าจะเจ้า lucky block โทรนะทุกคน อันนี้เป็นของ guardian ไอ้เกาะ guardian โห ทำไมมันโหดจังวะเฮ้ยเกาะโคตรโหดเลยเกาะ
แม่
guardian อ่ะโอเค
งพอมันพูดอย่างเงี้ยแล้วใจผมหายเลย
มันก็ใส่แล้วเกาะทองเกาะแดงอ่ะอุ้ยอันนี้ยาอะไรอ่ะโห บอย ต่อเลยมาไอ้น้องมาตีพี่ดิตีก่อนตีพี่ก่อนมาตีมันเลยอ่ะพี่ถอดก่อนไอเนี่ยตีมันเลยโอ้โหไม่ตายแล้วโอเค
มันได้อะไรยาอะไร
มัน drop เมื่อกี้ มาอุ้ย
มันคือออฟเหรอหรืออะไร
ไม่มันเป็นยาแบบพุ่งลงไปแล้วก็ลงมาเข้าใจไหม
อ๋อเดี๋ยวแป๊บเดียวก็หายแล้ว
มันเขียนว่า8 นาทีนะ อุ้ย
มึงคิดว่ามึงเป็นเปอร์เซ็นต์ภายใน8 นาทีอะ
<laughs> ก็อาจจะหายเลย อย่างน้อยก็มีไปแก้มึงไอ้ รองเท้าไม้กูอย่างน้อยก็มีตีมึงได้แล้วกันวะอะไรมึงฮะมึงอะอะไรฮะ คือได้กอดกันได้เราจะแตกอะถอดออกกันแล้วกันนะครับอะไร นี่ไงไม่ได้ธนูคือแล้วเอ้ยเคี้ยว damage 91แต่ว่า
กูไปแล้ว
เดี๋ยวนะ ทำไมกูถือนี่ได้แบบเยอะจังเลยวะไหนขอลองตีหน่อยไหนโอ้โห one shot one kill รอบเดียวตายครับ
มันชอบสิ กูไม่มีอะไรเลยอ่ะนี่บัฟมันไม่ได้เลยทุกคนมันไม่ได้เลย
<laughs> ทำไมกูได้อะเคียว90ตีไม่ตายอะตายแล้ว <laughs>
โอ้น้ำกรอบกูแตกเลยตีโอ้
แล้วทำไมเรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกู
ก็ตีเร็วร้อนมาหัวร้อนแล้ว
แกล้งคนกาที่สุดมีความสุขกันเลยอะแต่โดนแกล้งไม่มีความสุข
ตอนแรกที่กูแกล้งไง
อ่ะเอาไปให้ <laughs> ก็บัฟร้ายไงเสี่ยงโชคได้เป็นอ้าวว่างเปล่า
กูลอยได้ด้วย อุ้ยขี้
อะไรกูตกใจเกือบกรี๊ดเลย ถามว่ามันว่างไหมมันก็ว่างแหละมันก็อยู่ที่ดวงเนี่ยบอย อันนี้ looting 60อ้ากูตาย looting 66เราต้องไปตีที่มัน drop ของทุกคนถ้าตีบอยจะ drop lucky block มาไหมฮะ อันนี้ cannon ปืนใหญ่ ไหนขอลองหน่อยปืนใหญ่อ๋อปั๊มปืนใหญ่โอ้ยอย่าเข้ามา เอ้ย
แกล้งกูมากครับมึงอ่ะมาดีดิ
อ้า ว อ้าว สวนกลับแม่งเลย
อะไรด่ากระจอกกระจอกของมึงน่ะ
มึงก็ดาบเดียวกันไม่ใช่เหรอวะ
ถ้า damage กูพันล้านมาโทษดิ
เดี๋ยวอันนี้เป็นเกาะสายลุงโอ้โหกากว่าไม่เอา
เอาจริงนะ damage กูพันล้านจริงนะ
ใช่เหรอ ทำไมตีแล้วกูรอบเดียวไม่ตายล่ะ
ไม่ตายก็แย่แล้วไปกูตีมึงรอบเดียวตาย
อ้าวเหรออันนี้ Hunger XX คืออะไรวะ XX ก็คือหิวแบบมากๆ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 เหรอว้าย โอ้โห ไหนมันลองปา Hunger กันสิตัวเอง อ่ะ เอ้าก็ไม่เห็นหิวเยอะนี่
ไม่หิวเยอะแย่แล้วโอ้โห
รถเยอะจริงโอ้ยแต่ก็อย่างที่บอยบอกคือมันว่างจริงนะทุกคนฮัลโหล
แกหมดแล้วนะ
อันนี้เป็นไข่อะไรอ่ะ spawn kick bomb เหรออ่านไม่ออก <laughs> ไหนขอลองวางหน่อยอันนี้มันเป็นไข่อ่ะ ฮะ คืออะไรวะ <coughs> โอเค
แม่งเล็กเสียงมันไม่น่ากลัวเลยนะ
มึงเห็นใช่ไหม creeper เมื่อกี้
ไม่เห็นนะ
<laughs> มันเป็น creeper เมื่อกี้มันเป็น creeper มาแล้วก็ปั๊ม โอ้โห TNT
โหไม่เห็นอะไรเลยมึงโกหกกูละหมดละ
ไอ้นี่นี่อ่ะรอกูเปิดไปหมดเร็วจังวะ ไหนลองโบกกูดิ
มึงช้า
มาครับกล่อง3-4 บวกจะได้อะไรกัน ปึ๊บได้เป็นธนูลาวา damage เนี่ย น่าจะกากนะยิงวัวยังไม่ตายเลยอันนี้ของเราผมจะเดลต้าเฮ้ยอะไรอ่ะปืนเหรอปืนอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเป็นอะไรกูไม่รู้เลย
ปืนน้ำอันนี้ได้ buff speed มา โอ้โห
ว้าว
ขอของดีหน่อยโอ้โห
ไอ้กี่กล่องอ่ะ
เหลือ18มึงเปิดเร็วจังวะ
มึงกากอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อโอ้โหอะไรฮะมึงมาแต่โอ้ยปั๊มหัวใจกูหายไปหลายดวง
เนี่ยมึงรู้ป่ะทำไมมึงช้า
ทำไม
เรื่องของมึงลีลา
เลือกขออะไรขอมีในอาปืนใหญ่มึงไม่มีทำมึงก็มาเล่นปืนใหญ่รอนะแต่มึงจะตีมาหากูนะอ้าวกูบอกเล่นปืนใหญ่ไม่ได้ยิงปืนใส่กูอันนี้เป็นยาโอเคได้อยู่ ถ้าถามว่าใครจะชนะ ผมว่าตูตีอยู่นะเกลือชิบหายโอ้ยโอ้ยดาวอันนี้เป็น copper stone cobblestone อ่ะ
โบศูนย์
ถ้ามันใส่แล้วมันแลกการที่ไม่มีเกาะทองอ่ะเอ้ยไม่มีเกาะแดงทุกคนแต่ไม่ได้เกาะเต็มงั้นผมว่าเอา cobblestone ดีกว่า
ลองให้กูลองบอกให้มึงลองให้กูลองบอกมึงใส่เกราะที่มันได้เลยดิ
ไม่เอากลัวตายอ่ะโอ้โหแมงมุม
มึงตายแล้วแหละ
มา2กล่องแล้ว โอเคหมดแล้วอันนี้ได้เป็นเกาะอะไรอ่ะเกาะไรเหรอ ใส่แล้วมันก็ <laughs> กากกันแหละโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะสอนสู้กับบอสอะไรนะ PopCat กันเลยดีกว่า
โอ้ยช่องนี้เจ๊ของมาสู่กับบอสเนี่ยก็ชอบมันเลยใช้ช่องมันเลยชั่นพูดแต่ว่าไม่รู้เรื่องเลย
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกิน buff กันดีกว่าซึ่งบอกไว้ก่อนนะว่า buff สนุนของผมทั้งหลายแหลกเนี่ยอันนี้กับใน2อันนี้เนี่ยส่วนนี้คืออ่ะ3อันเนี้ยที่ผมจะเก็บไว้กินก็คือสู้กับบอสทุกคนเพราะว่าคือแบบเดี๋ยวถ้าไม่เก็บไว้กินสู้กับบอสเดี๋ยวแบบมันจะได้ใจเกินไปส่วนชุดเกราะก็ประมาณนี้แล้วกันอ่ะอันนี้เป็นของสไปรัลนะครับทุกคนโหก่อนกากเลยอ่ะแค่นี้แหละมาพร้อมยัง
เราไม่มีอะไรเลย มา พร้อมละ
ถ้าพร้อมแล้วก็สู้กับบอสเลยมาบอสจะโหดสักแค่ไหนกันอ่ะผมขอปาเล่นสองขวดนี้ไปเลยโอเคมา
Let's go ไป
ได้ buff ขวดเร็วมาได้อยู่
ขี่ม้าขี่ม้า เอ้ย
เป็นไงคือแบบบอส PopCat แบบมือต้องเร็วไงเพราะแบบคนมันกดเร็วกันไงแล้วก็วิ่งเร็วด้วยโอ้โหเป็นไง
มึงตีไม่เข้าเลยนี่หว่า
มือเร็วมากโอ้โหเฮ้ยจริงเหรอ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่โห มันตีเร็วมากบอยโอ้ย
มึงตีไม่เข้าเลยอ่ะ
มันใช้มือเก่งจังวะคนแบบช่วยกันคลิกไงโอ้โห มันเข้ามาไหมเนี่ยโอ้โห
เข้าปะกวดรัวๆเลย
เอาเหรอโอ้โหบอสแคปโหดมากอะไหนเดินไปมันตี
อย่าเดี๋ยวตา
ไอ้กอกกูแตกอ้าย
แล้วมึงบังทำไมอ่ะอ้อ
กอกแตกกูมึงตีโดนกูเหรอ
ถ้ามึงติดก็ กู
ตลอดเลย
เตรียมตัวจะตายแล้วหรือยัง
โอ้โหกอกกูกากจังวะ
เตรียมหรือยัง
อ่ะ
เตรียมหรือยัง
กูไป lucky block 100 บวกอ่ะได้อะไรได้ธนูโอ้โหอ่ะกล่อง2กล่องโอ้โหจะได้ระเบิดอีกอ่ะ มาต่อไปศึกของเรากินยาเลยครับอันนี้โท potion ก็คือยาโทใช่ไหมวะ
พร้อมแล้วบอก
โอเคโทจริงปึ๊บโอเคมาพร้อมยัง
พร้อมละ
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเลย
มึงอยู่ไหน
อ้าวมึงไม่เห็นตัวกูเหรอ
ฮะอ๋อเห็นละ
มึงไปไหน
กูต้องมือข้างล่างกู
อ้ายอ้าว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 
เชื่อยังว่าได้เป็น10 ล้านเชื่อยัง
ไหนขอเราตีหน่อยอ่ะ โอ้โหไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้า เข้าแต่รีเลือดกูถ้ากูถอยก็รีเลือดทัน
มึงได้อะไรกินเหรอหรือมึงมีบัฟ
มีแอปเปิลแล้วก็แค่นั้นเลย
ไหนแอปเปิลอะไร
แอปเปิลทอง enchant เลยให้ดูดาบเผื่อไม่เชื่อ
โอ้โห ธนูเดลต้ากลัวมากูไม่ได้ใช้นะไหนดาบมัน
ได้ให้ดู
โอ้โห
มึงเชื่อกูอ่ะ
แล้วทำไมกูเปิดไม่ได้เลยเนี่ย กูตลกกับมึงเหรอ
จอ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 
โอเคครับก็ศึกนี้เราก็แพ้บอยไปนะครับโอ้ยเพราะว่ามันมีดาบติดแล้วไม่แปลกหรอกโอ้โห ส่วนบอยแล้วก็ชนะไปนะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ผมไว้ช่องหนึ่งคล้ายๆช่องวันนี้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย